จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมเนี่ยได้พูดถึงถุงเท้าหรือถุงน่องของศัตรูหัวใจทั้ง 10 คนไปเนี่ยว่ามันมีความเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กับอะไรบ้าง ก็ได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมก็เลยอยากทำข้อมูลเบื้องต้นครับสำหรับตัวหัวใจทั้ง 10 คน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยและแต่ละวันนะครับว่านางเนี่ยทำอะไรบ้าง รวมถึงวิธีการฆ่านางและความยากง่ายของศัตรูหัวใจแต่ละคนนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะเรามาเริ่มกันที่ศัตรูหัวใจคนแรกกันดีกว่าครับ คนที่ 1 มีชื่อว่าคากุยะวาไคซุมิ โดยภายนอกนั้นคากุยะจะเป็นเด็กสาวที่ไว้ผมสั้นสีชมพู และอุปนิสัยของเธอนั้นเธอจะเป็นคนที่ร่าเริงสำหรับคากุยะนั้นที่เป็นตัวใจคนแรก หากเราคิดจะลงมือฆ่าเธอถือว่าเป็นคนที่ง่ายสุดเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีใครเนี่ยตามเธอ ก็จะมีบางช่วงเวลานะครับที่เดินไปคนเดียวบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเธอใช้เวลาส่วนมากนะครับบริเวณสกูลพลาซ่า และเธอเนี่ยก็จะยืนคุยกับเรนโบว์เกิลเพื่อนของเธอไปเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นตามเนื้อเรื่องที่ตัวเกมเนี่ยวางแผนไว้ให้ ตัวละครคากุยะนะครับถือได้ว่าเป็นตัวละครที่ใช้เวลานานที่สุดเลย เพราะว่าใช้เวลาทั้งหมด 5 วัน นั่นก็คือในเรื่องของการทำ reject ครับหรือว่าการถูกปฏิเสธ ให้เธอเนี่ยถูกรุ่นพี่โจเกชิที่เราชอบเนี่ยปฏิเสธไปครับ โดยแต่ละวันผู้เล่นจะต้องก่อวินาศกรรม ให้เกิดเรื่องแย่ๆกับคากุยะครับเพื่อให้รุ่นพี่เนี่ยลดทอนความมั่นใจในตัวเธอลงไปศัตรูหัวใจคนต่อมาคนที่ 2 มีชื่อว่าโมเอโกะราคุโยนะ ภายนอกนั้นเธอจะเป็นสาวผมยาวมีสีแดง บุคลิกและอุปนิสัยของเธอนั้นเธอจะเป็นสาว tomboy ที่ชอบแสดงออกถึงความเป็นผู้ชายมากกว่าเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นแล้วในแต่ละวันผู้เล่นก็สังเกตได้ว่าโมเอโกะนั้นจะไปจับกลุ่มคุยกับผู้ชายเรนโบว์บอยแต่ไม่เคยเห็นนางไปคุยกับเรนโบว์เกิร์ลเลยสำหรับโมเอโกะที่เป็นศัตรูหัวใจคนที่ 2 ก็มีความง่ายที่จะฆ่าด้วยมีดหรือการฆาตกรรมเนาะเพียงแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้เราเนี่ยเลือกที่จะไม่ฆ่านางด้วยวิธีนั้น เราจะฆ่านางด้วยวิธีอื่นครับ ทางตัวเกมจะบอกเรานะครับว่านางเนี่ยมีงานอดิเรกที่อันตราย งานอดิเรกที่เล่นกับไฟครับโมเอโกะเป็นเหมือนกับโรคทางจิตประเภทหนึ่ง ที่รู้สึกมีความสุข และความพึงพอใจถ้าหากว่าได้จุดไฟนำไปสู่การฆ่านางกับตาม canon หรือตามเนื้อเรื่อง เพื่อให้นางนั้นถูกไฟคลอกและตายทั้งเป็น โดยเป็นเหมือนกับว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้น ต่อมาตัวหัวใจคนที่3ศัตรูหัวใจคนที่ 3 นะครับ มีชื่อว่าโฮนามิโฮโดชิมะ โฮนามิเป็นสาวแว่น และเป็นตัวละครศัตรูหัวใจเพียงคนเดียวที่ใส่แว่นนะครับ เธอเนี่ยจะไว้ผมยาว สีเขียว บุคลิกท่าทางอุปนิสัยของเธอนะครับจะแตกต่างกับตัวหัวใจคนอื่นมาก เพราะเธอนั้นเป็นคนเขินอาย เวลาบทสนทนาเนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่าเธอเนี่ยมีอาการติดอ่างครับ โฮนามิใช้เวลาส่วนมากกับการอยู่ในห้องสมุด และนั่งอ่านหนังสือตลอดเวลา ฟังดูเหมือนง่ายก็ไปห้องสมุด แต่จริงๆไม่นะครับ เพราะในสัปดาห์นั้นนะครับ ตัวละครที่ไปนั่งในห้องสมุดเนี่ยก็ถือได้ว่ามีเยอะมาก ฉะนั้นการจะฆ่านางด้วยมีด หรือใช้อาวุธใดๆเนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างที่จะลำบากครับ เพียงแต่ว่าการจะกำจัดนางด้วย canon หรือตามเนื้อเรื่องเนี่ย เขาได้มีการเสนอพวกเราไว้นะครับว่า เราเนี่ยควรจะใช้สิ่งที่นางรักมากที่สุดเนี่ยเป็นกลไกที่ทำให้นางตายนะครับนั่นก็คือชั้นวางหนังสือจะมีช่วงเวลาให้นางอ่านหนังสือเสร็จปุ๊บก็จะไปหยิบหนังสือจากชั้นวางนะครับซึ่งผู้เล่นสามารถผลักชั้นวางนั้นได้ให้ตกลงไปทับนางตายครับและการตายของนางครับก็จะถูกสันนิษฐานว่าเป็นอุบัติเหตุเหมือนกับคนที่2เลยครับศัตรูหัวใจคนที่4ครับซูมิโกะทาชิบานะภายนอกเธอมีผมสีม่วงแดงและก็มัดยาวลงมาในเรื่องของอุปนิสัยและก็ท่าทางของซูมิโกะเนี่ยไม่ได้เป็นการบอกอย่างแน่ชัดนะครับสิ่งที่ตัวเกมบอกเรานะครับมีแค่ว่าเธอเนี่ยจริงจังกับการออกกำลังกายมากเพราะซูมิโกะนั้นมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักกีฬามืออาชีพสิ่งที่ตัวเกมบอกเราครับมีแค่ว่าเธอเนี่ยจริงจังกับการกินอาหารที่ประโยชน์และการออกกำลังกายเป็นอย่างมากครับกิจวัตรประจำวันที่ซูมิโกะทำแต่ละวันนะครับ ก็จะเป็นการวิ่งบริเวณนอกโรงเรียนนะครับบริเวณลู่วิ่งกีฬาที่มันใกล้ๆกับต้นไม้ซากุระของโรงเรียนเรานี่แหละครับที่นางจะไปวิ่งออกกำลังกายนะครับแน่นอนครับว่าตรงนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่นางเนาะมีคนจากชมรมกีฬาที่มาวิ่งด้วยครับการจะฆ่านางก็ถือว่าเพิ่มระดับมากขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการฆ่านางตามแคนนอนแล้วก็ตามเนื้อเรื่องเนี่ยเขาเสนอให้เราเนี่ยวางยานางครับวางยาพิษนั่นแหละผู้เล่นต้องอาศัยจังหวะตอนช่วงเวลาพักเที่ยงครับเพราะในทุกๆวันนางเนี่ยจะมาเตรียมอาหารที่ห้อง EC Room อยู่เสมอผู้เล่นต้องใช้จังหวะที่นางเผลอครับไปวางยากล่องข้าวของนางและให้นางครับกินมันแล้วก็สำลักตายศัตรูหัวใจคนที่5ครับริซิโกะชิคานาริริซิโกะเป็นสาวผมสั้นมีสีน้ำเงินชิคานารินั้นถือได้ว่าเป็นตระกูลตระกูลหนึ่งที่ร่ำรวยสุดในญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นั่นหมายความว่าริซิโกะมาจากตระกูลที่ร่ำรวยครับตามภาษาลูกหนูที่บ้านรวยครับ เป็นคนที่หยิ่งและทะนงตัวเป็นคนโอ้อวดและหลงตัวเองเธอนั้นดูถูกทุกคนที่มีเงินน้อยกว่าเธอการใช้ชีวิตที่ luxury ของริซิโกะนั้นดึงดูดรุ่นพี่โจกิชิของเราเป็นอย่างมากในทุกวันครับกิจวัตรของนางเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยครับนางเนี่ยไม่เคยสนใจการเรียนด้วยซ้ำสิ่งที่นางจะทำในแต่ละวันนะครับก็คือไปนั่งอาบแดดบริเวณสระน้ำของเรียนนั่นแหละครับทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นแต่สระว่ายน้ำครับก็ไม่ได้มีแค่นางครับก็มีคนมากมายเลยแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เล่นตามเนื้อเรื่องและตามแคนนอนเนี่ยผู้เล่นจะต้องทำให้นางจมน้ำครับซึ่งถ้าเกิดเอาผู้เล่นเข้าไปเล่นในเกมก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าการจัดฉากที่ทำให้นางตายเนี่ยครับค่อนข้างที่จะมีหลายขั้นตอนจนสุดท้ายเมื่อทุกอย่างโอเคเราก็สามารถที่จะผลักลานที่เธอนั่งให้ตกลงไปในน้ำได้ครับก็ผ่านครึ่งทางมาแล้วนะครับตอนนี้เราเหลือตัวใจอีกทั้งหมด5คนอีก ตัวใจคนที่6ครับมีชื่อว่าไอโดรุยาชิ ไอโดรุยาชิเป็นตัวละครสาวที่มีความน่ารักสดใสมากเธอเป็นสาวผมสีฟ้ามัดผมเป็น2หน่อยาวถึงระดับไหล่สำหรับไอนั้นเธอมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นป๊อปไอดอลผู้เล่นเลยสังเกตได้ว่าในช่วงเวลาแต่ละวันนะครับสิ่งที่นางจะทำส่วนใหญ่เนี่ยก็คือการฝึกซ้อมดนตรีบริเวณโรงยิมของเรียนครับ เธอเนี่ยมีความใฝ่ฝันและจริงจังเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นแล้วเธอก็เลยฝึกฝนและฝึกซ้อมเรื่องนี้อย่างหนักหน่วงครับน่าเสียดายที่ความพยายามทุกอย่างของเธอนั้นจะต้องจบลงอย่างเสียเปล่าครับการจะฆาตกรรมนางหรือฆ่านางด้วยอาวุธเนี่ยถือได้ว่าก็อาจจะไม่ได้ยากมากครับแต่ก็ไม่ได้ง่ายเหมือนคนแรกๆแต่สำหรับการฆ่านางด้วยแคนนอนหรือว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ยผู้เล่นนะครับจะต้องจัดฉากนางให้ตายด้วยไฟฟ้าครับไม่ใช่ที่ไหนไกลครับก็เป็นที่โรงยิมที่เธอทำการแสดงนี่แหละ อุปกรณ์สายไฟและอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะช่วยเธอครับทำการแสดง shock performance ได้ครับ ไปกันต่อครับสำหรับตัวใจคนที่ 7ศัตรูหัวใจคนที่ 7 นะครับมีชื่อว่าเทโกะนาบาตาไซ เทโกะเป็นสาวผมยาวสีน้ำตาล นับตั้งแต่ศัตรูหัวใจคนแรกลงมาเทโกะนั้นมีผมยาวที่สุดศัตรูหัวใจคนนี้ไม่ได้เหมือนกับคนก่อนหน้า เธอนั้นเป็นนักเรียนตัวท็อปของเรียน คะแนนของเธอนั้น perfect และยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก เป็นการรวมกันอย่าง perfect ระหว่างความสวยและสมองในแต่ละวันนะครับ นางก็จะคลุกอยู่ที่ 2 ที่ ก็คือห้องสมุดและก็ห้องพักครูครับ เดินไปเดินมา ซึ่งหากจะฆ่านางด้วยวิธีการฆาตกรรม ก็อาจจะยากครับ เพราะว่าตลอดเส้นทางที่เธอเดินนะครับ มีคนอยู่ทุกที่เลย เพียงแต่ว่าหากผู้เล่นใช้วิธีการกำจัดแบบ canon หรือเนื้อเรื่อง ตัวเกมนะครับมีการเสนอว่าให้เราเนี่ยใช้วิธีการ expel ก็คือการไล่ออกโดยการจัดฉากแล้วก็ใส่ร้ายให้นางเนี่ย ทำตัวเสียหายครับ และแจ้งเรื่องทั้งหมดผ่านห้องปกครอง เมื่อความผิดของเธอนั้นหนักหนาสาหัสแล้วก็ซ้ำซากขึ้นเรื่อยๆ ทางผอ.หรือว่างานแนะแนวเนี่ยก็จะไม่ให้อภัยเธอแล้ว ก็จะทำการไล่ออกแต่ครับ เธอได้ว่าเป็นศัตรูหัวใจอีกคนหนึ่ง ที่ไม่ได้ตายนะครับ เพียงแต่ว่าไม่สามารถมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับรุ่นพี่โจกิชิได้อีกต่อไปแล้วครับศัตรูหัวใจคนที่ 8 โคมาโกะฟุนาคุชิ โคมาโกะเป็นสาวที่เป็นตัวแทนของผู้หญิงในอุดมคติของญี่ปุ่น ที่มีชื่อว่ายามาโตะ นาเดชิโกะ เป็นการสื่อนิสัยภาพรวมของเธอได้อย่างชัดเจน กล่าวคือเธอนั้นเป็นผู้หญิงในอุดมคติ เรียบร้อย สง่างาม สุภาพอ่อนน้อม บริสุทธิ์ มีความเป็นสุภาพสตรี และซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อสามีครับ ด้วยลักษณะที่กล่าวมาทั้งหมดทำให้เธอนั้นเป็นตัวใจที่แตกต่างและโดดเด่นจากทุกคนอย่างสิ้นเชิง และมันยังทำให้เธอนั้นเป็นตัวละครคนแรกที่มี FC เดินตามเธอด้วย นั่นคือ Rainbow Girl ทั้ง 4 คน ที่ไม่ว่าเธอจะเดินไปไหนก็มีคนเดินตามเธอนะครับ แต่ละวันนะครับ เธอก็จะเดินวนอยู่แค่ 2 ที่นั้นก็คือบริเวณศาลเจ้า หรือว่าศาลอะไรของญี่ปุ่นที่ไอพวกชมรมต่อสู้เนี่ยเขาไปทำการฝึกซ้อมกันนะครับ การจะกำจัดนางด้วยการฆาตกรรมเนี่ยก็จะยาก เพียงแต่ว่าผู้เล่นนะครับสามารถเล่นตาม canon ก็ได้ ก็คือการที่ทำให้นางเนี่ยครับเสื่อมเสียชื่อเสียงครับโดยการนินทาใส่ร้ายป้ายสี และเมื่อเราบั่นทอนชื่อเสียงของนางไปจนสุดครับสุดท้ายครับนางก็จะทนไม่ไหวครับตัดสินใจที่จะลาออก และถ้าเกิดผู้เล่นทำมากกว่านั้นไปนิดเดียวเอง นางก็อาจจะฆ่าตัวตายได้ครับ ถ้างั้นเราไปกันต่อเลยครับศัตรูหัวใจคนที่ 9 ครับชิกุซ่าบาสุจิมะ ตัวละครตัวนี้ลักษณะภายนอกเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากครับ จัดว่าหน้าตาดีเลยครับ แล้วก็มีผมสีทอง และลุคของเธอครับก็ค่อนข้างจะเซ็กซี่แล้วก็ดูแซ่บเป็นอย่างมาก ซึ่งก็นางเป็นนางแบบครับ ซึ่งผู้เล่นก็สามารถสังเกตได้นะครับว่าในทุกวันเนี่ยนางก็จะขึ้นไปที่สระน้ำของเรียน ด้วยเสื้อผ้าบิกินี่ที่เซ็กซี่นะครับ แล้วก็ทำการถ่ายแบบด้วยหน้าตาที่สะสวย และก็ประกอบกับเป็นคนดังนะครับทำให้นางเนี่ยมีแฟนคลับผู้ชายเดินตามเป็นจำนวนมากเลย และนั่นรวมไปถึงรุ่นพี่โจกิชิของเราด้วย ฉะนั้นแล้วการจะฆ่านางด้วยวิธีการฆาตกรรมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะผู้ชายจะเดินตามนางไปทุกที่เลย ฉะนั้นทางออกที่ดีก็คือการกำจัดนางตาม canon แล้วก็ตามเนื้อเรื่อง ได้มีการเสนอไว้นะครับว่าเราเนี่ยควรจะทำ matchmaking ก็คือการหาผู้มาให้นางนั่นแหละ โดยกลุ่มแฟนคลับผู้ชายที่เดินตามนางไปทุกที่แล้วก็ล้อมนางเอาไว้เนี่ยจะมีอยู่คนคนหนึ่งครับที่คุณเนี่ยสามารถที่จะทำการ matchmaking ให้เขาเนี่ยออกเดทกับชิกุซ่าแทนรุ่นพี่โจกิชิของคุณได้ครับ และก็มาถึงศัตรูหัวใจคนสุดท้ายนะครับศัตรูหัวใจคนที่ 10 มีชื่อว่าโซโนโกะซาคาโนเอะโซโนโกะเป็นตัวละครศัตรูหัวใจคนสุดท้ายที่แตกต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เธอจะเป็นคนที่จริงจังแล้วก็ซีเรียสไปกับทุกเรื่องเลย และเธอเองก็เป็นภัยคุกคามกับเราด้วยครับ เพราะสาเหตุที่เธอมาที่นี่เนี่ยไม่ใช่เพราะว่ามาต่อดีกรีอะไรของเธอให้เธอจบ เพียงแต่ว่าเธอเนี่ยได้รับงานจากที่ปรึกษาของเธอนะครับ ให้มาสืบสวนคดีเกี่ยวกับโรงเรียน academy ที่เขากำลังสืบอยู่ตอนเนี้ยเพราะเขารู้ครับว่าเขาเข้าไม่ได้ เขาก็เลยใช้ช่องโหว่ก็คือโซโนโกะนั่นแหละ ให้มาตามสืบแล้วก็ไขปริศนาเกี่ยวกับฆาตกรครับ เธอเป็นศัตรูหัวใจเพียงคนเดียว ที่ถือ pepper spray ด้วยก็คือสเปรย์พริกไทยนั่นแหละ และก็เป็นศัตรูหัวใจเพียงคนเดียว ที่ถ้าหากว่าคุณนั้นเข้าไปใกล้เธอจะผลักเราออก และก็เป็นคนเดียวที่ระมัดระวังตัวเองด้วย ก็คือถ้าเกิดว่าคุณไปวิ่งใส่ตามหลังนางเนี่ยนางก็จะหันมามองครับ และถ้าเกิดว่าเผลอหยิบอาวุธแล้วก็เดินไปชนนางเนี่ยนางก็จะฉีดสเปรย์ใส่หน้าเราทำให้ game over ได้ครับ และตลอดทั้งเกมเนี่ยนางก็ไม่ได้เดินเดี่ยวๆอยู่คนเดียวนะครับ ก็มีคนเดินตามนางด้วย ก็คือเหล่าอาสาสมัครที่เขามาช่วยเหลือนางครับ การจะกำจัดนางด้วยการฆาตกรรมหรือว่าด้วยมีดหรือว่าด้วยอาวุธต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นตามเนื้อเรื่องหรือตาม canon เนี่ยก็คือเราคาดหวังให้นางเนี่ยครับเป็นตัวที่จะคอยเพิ่มน้ำหนักให้กับเราครับ เพราะหากโซโนโกะยืนยันว่าเราเนี่ยบริสุทธิ์จริงครับ การพิจารณาไต่สวนคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนั้นเนี่ยโซโนโกะครับสามารถที่จะช่วยเราได้ครับ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ดีๆกับนางครับ และสุดท้ายครับก็อาสาช่วยนางในเรื่องที่นางเนี่ยทุกข์ใจมากที่สุด เพื่อให้นางครับรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณเรา และสุดท้ายครับเราก็จะเป็นเพื่อนกับนาง และนางก็จะคอยช่วยเราในที่สุดครับ และนี่ครับก็คือเรื่องพื้นฐานและก็เรื่องเบื้องต้นทั้งหมดเกี่ยวกับศัตรูหัวใจทั้ง 10 ในโหมด 1980 ภาคแม่ของยังจังนะครับ ก็เป็นไงบ้าง คือมันก็เป็นเรื่องผิวเผินไม่ค่อยมีอะไรมากครับ อ่ะ แล้วคุณคิดเห็นยังไงกับศัตรูหัวใจทั้ง 10 บ้างนะครับ หรือว่าคุณเนี่ยไม่ได้เล่นตาม canon เลยคุณฆ่าตามใจฉัน หรือว่าตัวใจแต่ละคนเนี่ยคุณมีมุมมองยังไงบ้าง แล้วก็ชอบใครไม่ชอบใครที่สุดเนี่ยก็บอกผมได้นะครับ หรือว่ามีคอนเทนต์อะไรมาแนะนำผมเนี่ยก็สามารถที่จะบอกใต้คอมเมนต์เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ชอบนะครับช่วยฝาก เอ้ยพูดไปแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละบ๊ายบาย